คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งแต่ก่อขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรามีพัฒนาการในด้านต่างๆ ที่เปลี่ยนผ่านไปตามกาลเวลาในแต่ละทศวรรษ นับถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยและการมีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับในระดับสากล เราคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จึงต้องตอบสนองและพร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาที่ก้าวไกล โดยใช้ตัวตนของเรา อัตลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเรา KIND K Knowledge มีความรู้ในวิชาการอย่างรอบด้าน ใช้ความรู้และประสบการณ์จากเอกสาขา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาความรู้ในการทำงาน มีทักษะทางด้านการปฏิบัติงานในรูปแบบใหม่ๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานในอนาคต อีกทั้งยังปรับตัวและแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต I International มีทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ การสื่อสารข้ามวัฒนธรรม มนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ การทำงานร่วมกับผู้อื่นภายใต้สังคม และวัฒนธรรมที่หลากหลาย เข้าใจสถานการณ์ของโลก และสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา N Noble มีความตระหนักรู้และปฏิบัติตามหลักคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณทางวิชาการและวิชาชีพ รวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม D Digital มีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการรู้เท่าทันสื่อ มีทักษะความสามารถด้านการสื่อสาร การวิเคราะห์ข้อมูล การใช้คอมพิวเตอร์ และการจัดการในภาวะสมัยใหม่ สามารถบูรณาการความรู้ประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้คือตัวตนของเรา เพื่อการผลิตบัณฑิต และการวิจัยในสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ที่มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและสังคมต่อไป